อาอิ๋ง YouTube สวัสดีจ้าเมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกุฏิหลังนี้นะจ้าเป็นฝีมือของพ่อบ้านของอาอิ๋งก็เลยมาติดตาม มาเบิงค่ะมามาเบิงฝีมือของพ่อบ้านนะจ้า เดี๋ยวสิพาเข้าไปเบิงข้างในนะจ้าใน
เป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของ
มันมีการทั้งปูกระเบื้องทั้งเฮ็ดอีหยังหลายอย่างจ้าการตกแต่งภายในนะจ้าสิพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชม มาเอาบุญนำกันจ้ากุฏิหลังนี้เป็นอยู่ตั้งอยู่ที่วัดป่าหนองกุ่มบูรพารามจ้า ก็เลยพาเปลี่ยนบรรยากาศจาก สวนเกษตรของอาอิ๋งนะจ้าก็พามาเยี่ยมชมฝีมือของพ่อบ้านอาอิ๋งก็สิปลูกผักนะจ้าแล้วฮะนี่ก็เป็นงานฝีมือของพ่อบ้านจ้าเพิ่นก็สิมีงานโครงสร้างอยู่แบบนี้เรื่อยๆจ้า
พ่อว่าครับ
ค่ะเดี๋ยวเขาไปเบิ่ง
แล้วอยู่
ฝีมือในการ
ใส่แปดเลย
เฮ็ดกุฏิหลังนี้นำอาอิ๋งเนาะจ้า เริ่มต้นจากการขึ้นบันไดมีบันไดอยู่สามขั้นจ้า เราก็สิเฮ็ดหัว
ว่าบ่ให้มัน
หัวบันไดก็คือเพิ่นปั้นด้วยปูนจ้าก็แต่ว่าสิเฮ็ดในรูปแบบ อ่าทำปูนปั้น เฮ็ดคือเป็นเสาไม้เพิ่นก็บอกว่าสิทาสีออกเป็นสีไม้ สีไม้เปลือกบักข่าบ่แม่นบ่ แม่นบ่นาย แม่นสีไม้เปลือกบักข่าเนาะ เออจะเป็นน้ำตาลเข้มนะคะ ค่ะอันนี้ก็คือเพิ่นเอาปูนเฮ็ดเอาเด้อจ้านี่ เริ่มแล้วค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วเด้อจ้านี่เสานี่คือกันจ้านี่เสาเห็นบ่ จ้ะเสาเสาเพิ่นก็ปั้นด้วยปูนค่ะ เออเฮ็ดเป็นกิ่งอะ
ในนี้บ่มีไม้ครับมีแต่ปูนมัด
มีแต่ปูนอยู่ในนี้บ่มีไม้จ้าแต่ว่าเราก็สิเฮ็ดจำลอง จำลองให้คือเป็นมีไม้เนาะจ้าเห็นบ่ เพิ่นก็สิเฮ็ดงา งาคืองากิ่งไม้ค่ะ เป็นปูนปั้นเด้อจ้าเสากลมๆค่ะ หุ้มเสาเหลี่ยมนะจ้านี่ก็ขึ้นไปบันไดสามขั้นเริ่มเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาได้ละจ้าอันนี้ก็สิเป็น เฮ็ดแบบเห็นปะลูกกง ลูกกงจ้านี่ลูกกงเนี่ยเพิ่นก็สิเฮ็ด ปูนปั้นอ่ะนี่เห็นปะ นี่ก็สิเป็นค่ะ นี่ก็สิยื่นออกไปเป็นหลังคา จะเป็นหลังคา หลังคายื่นนะคะ
เดี๋ยวเราทายตั้งเดี๋ยวนี้
งามจะงามสวย จ้ะนี่แหละ
ดีเด้เนาะ
นี่นะคะ
ดีมันบ่ดี
นี่ นี่เห็นปะเริ่มค่ะเริ่มเป็นรูปเป็นร่างเริ่มงามแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในนะจ๊ะไปเบิ่งเพิ่นกำลังปูกระเบื้องกันอยู่จ้า เมื่อนี้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมนะจ้ะชม ชม นี่เห็นไหมค่ะ อันนี้สร้าง อันนี้ค่ะเยี่ยมชมนะหนึ่งห้อง ห้องนี้กว้างอยู่ประมาณ ห้องนี้กว้างอยู่ประมาณเท่าไหร่ป๋อง ป๋องห้องนี้กว้างเท่าไหร่ป๋อง สี่ สี่คูณห้า ค่ะในห้องนี้ก็สิเป็นห้องน้ำจ้ะห้องน้ำในโต
นี่แหละครับ
ห้องน้ำ โอ้อันนี้ห้องน้ำนะคะห้องน้ำ ห้องน้ำก็สิปู กระเบื้อง เสร็จแล้วมื้อนี้พื้นฝาผนังห้องน้ำลายนก ลายสะอาดตาค่ะสิมี
มีความสุขนะครับนกนกมึงดู
เอ่อ นกบิน นกบิน อันนี้ก็สิมี เอิ้น บล็อกแก้วบ่อ้ายนี่บล็อก บล็อกแก้ว เพื่อความแสงสว่างค่ะ อันนี้รอบๆข้างบนในห้อง ห้องน้ำห้องน้ำห้องน้ำนี่กว้างกว้างคักเติบจ้ะ ก็สิมี พัดลมดูดอากาศค่ะ ตรงนี้หลอดไฟอยู่ตรงกลางค่ะ อันนี้กระเบื้อง ค่ะวันนี้พามาเยี่ยมชม งานฝีมือ ก่อสร้างโครงสร้างค่ะนะคะปูกระเบื้อง อ่าปูกระเบื้องรอบรอบข้างแล้วค่ะนี่ก็สิมาปูกระเบื้องพื้น อ่าความสูง สูงสูงประมาณ
ยี่สิบ
ยี่สิบยี่สิบเซนบ่อ้าย
เมตรยี่สิบเมตรยี่สิบ
อ๋อเมตรยี่สิบ
ยี่สิบ
อ๋อสูงเมตรยี่สิบ สูงจากพื้นที่เทพื้นบ่อ้าย เออเพิ่มเพิ่มความสูงเสร็จไปนำจะได้ทำความสะอาดง่ายๆมาเบิ่งค่ะมาเบิ่งวิธีการปูกระเบื้องพื้นเนาะค่ะ ผสมปูนบ่ต้องบ่ต้องผสมเปียกหลายแม่นบ่
อืม
เออ เห็นบ่ ปูนสิเป็นผงๆอยู่ค่ะบ่เอาบ่เอาแฉะค่ะ เหตุผลคือบ่เอาแฉะมันเป็นเพราะหยังอ้ายลางคนเพิ่นคือเฮ็ดแฉะๆ
เดี๋ยวจะไปมัน
แล้วแต่แล้วแต่ไผแล้วแต่เทคนิคแม่นบ่เออสูตรไผสูตรมันเนาะ
เจ็ดขึ้น เจ็ดขึ้น
อืม ไม่เต็มค่ะเทคนิค อ่า เอาปูนใส่แล้วก็สิเอากระเบื้อง รองทาบเบิ่งซะก่อนค่ะ ได้ระดับแล้วค่อยสิเอา ทำระดับ อ้าวปูนหมด อ่าก็สิเฮ็ดแบบนี้ เทคนิค อ่า รองพื้นครั้งแรกก็สิอยู่ในปูนที่แห้งกร้ามก่อน อืมอันนั้นจะเป็นปูนอีหยังอายอธิบายด้วย ปูนแรกๆอ่ะ
ปูนซีเมนต์ผสมทราย
ปูนซีเมนต์ผสมทราย บัดท่านี้กับปูนเข้ม
ปูนซีเมนต์ล้วนๆจะหอดปูนเข้มปูนผสมทราย
ปูน ปูน ปูนซีเมนต์ธรรมดา
อืม
ขั้นแรกก็คือปูนผสมทราย ปูนผสมทรายรองพื้นก่อนฐานล่าง ต่อมาก็เอาปูน ซีเมนต์ล้วนๆเลยลาด ลาด หนาเทิง แล้วค่อยเอากระเบื้องลงทับ
ปูนปูนปูน
ปูนปูนมาเสิร์ฟแล้วปูน ปูนค่ะปูน อันนี้ฐานแรก ปูนฐานแรก อันนี้บอก อันนี้บอกไอ ที่ผสมมันมะ
ครับผมผม
เออ
ปวด ห้องเพื่อน
เออ ปูนรองพื้น อันนี้เอิ้นว่าปูนรองพื้นเนาะ เดี๋ยวสูตรผสม ส่วนผสมในการผสมปูนรองพื้น
ใช่ สิบแปดเออใช่ยี่สิบหก
ทรายยี่สิบคุ
ปูนถุงหนึ่ง
ปูนหนึ่งถุง เออ ทรายยี่สิบถัง ยี่สิบคุ คู่ถังปูนจ้า แล้วก็ ปูนหนึ่งกระสอบ อืม ปูนนี้ใช่ไหม ปูนตาเสือ ในการ
ถึกใจ
ในการผสมปูน คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ
ไปเอาควันมา
คน
เอาควันส่งสายยาออกฤทธิ์เด่น เบื่อเลยเอาควัน
ยี่สิบ
กินยาแล้วบ่
ยี่สิบถัง
ใช้ยาออกฤทธิ์ อยากง่วงบ่
อืม อันนี้ค่ะ อันนี้ผสมแล้วค่ะ นี่ อันนี้ นี่ปูนรองพื้น ในการปูกระเบื้องค่ะ ส่วนผสม
ครับ
อันนี้ผสมเสร็จแล้วก็สิอยู่ ประมาณอยู่ปั่นใดพอดีเนาะ
ครับผงไข่ไงภาษาอีสานครับ
นี่ อ๋อ ภาษาอีสานบอกว่า
ผงไข่ไง
ผงไข่ยายจ้ะ
โอ้ซองนี่ดีนะครับเด้อ
นี่นี่นี่
ได้ศัพท์หลากหลาย
นี่ <laughs>
เพราะว่าประเทศไทยเรามีหลายภาค
นี่เป็นแบบนี้จ้านี่ รองพื้น
การเว้าการจาอาจจะ สำเนียงคนละอย่างแต่ว่าภาษาใจมันตรงกันก็พอแล้ว
<laughs> อาจสิมีบ้างเนาะ ธรรมดาละคนอีสานเฮาก็สิมี
สองแล้ว
คุคุคะคะนิดหน่อยจ้า
ครับ
ก็อย่าถืออย่าซ่ากันเนาะ อืมถือว่าฟังเป็นเพลินๆไปก็แล้วกันเนาะ ก่อนที่สิเอาน้ำมาใส่ น้ำสร้างบอกว่าบ่มีอัตราพอเพราะว่าบางทีทรายเฮามันก็เปียก เพราะว่าเฮาก็กองไว้เป็นธรรมดาค่ะ ก็เลยน้ำก็เลยบ่มีอัตราเออเฮาก็สิเบิ่งในเฮาก็สิทยอยทยอยใส่เอาค่ะ ก็สิเบิ่งเอาว่า อ่าส่ำนี้พอดีแล้ว ค่ะ ในการผสมปูน อันนี้ช่างขวัญบอกว่า อ่าทรายที่เอามาผสมเฮ็ดปูกระเบื้องจ้ะบ่ต้องร่อนนะคะ บ่ต้องร่อนละเอียดก็สามารถตักเอามาผสมได้เลยจ้ะ
ก็
นอกจากทรายที่จะฉาบฝาผนังค่ะ
ต้องไอ้ตกของ
ถึงจะร่อนให้ละเอียดนะจ๊ะถึงจะมาผสมค่ะ
เรื่องโสด
ผสมน้ำไปทีละหน่อยทีละหน่อยจ้าเพิ่นกับปั้นปั้นผสมไป
มีหลายอย่าง
อืม
อะไรมันดีแล้ว
อืมอืม แขนแขนพอดี แต่ว่าปั้นปั้นปั้นแบบนี้ใส่ไอ อ่าเครื่องมือซอยมันจะละเอียดดีนะมันจะเนียนนะ
อืม
เนียนเลยค่ะ ค่ะมื้อนี้เองก็ได้พาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมกุฏิหลังนี้นะจ้าก็สิเป็นเรียบๆสะอาดสะอาดจ้าทั้งข้างนอกและข้างใน ห้องโถงห้องน้ำจ้ะก็เป็นที่สะอาดหูสะอาดตานะจ้าแล้วก็ รอบนอก ค่ะหลัง รอบนอกกุฏินะคะ มื้อนี้อิงเลยพาท่านผู้ชมมาเยี่ยมชมเบิ่ง เปลี่ยนบรรยากาศนะจ้า พาไปแต่ชมสวนมื้อนี้ก็เลยพามาชมกุฏิหลังนี้อยู่วัดป่าหนองกุงบูรพารามเป็นฝีมือของพ่อบ้าน ช่างนำกันอยู่สี่คนค่ะเฮ็ด ในกุฏิหลังนี้นะจ้าก็ขอฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้อิงสร้างคลิปต่อไปได้แล้วจ้าอิงลาไปก่อนจากคลิปนี้สวัสดีจ้าเดี๋ยวมาเยี่ยมชมกุฏิหลังนี้กันใหม่เนาะจ้า